ตัวสูงก็ดูดี
โตเตี้ยก็คุ้มค่า
สวัสดีค่ะ จิจาดนะคะ ประจำเจ้าเดิมค่ะ
สวัสดีครับวิทย์นะครับ
บ่มีสโลแกนเลย
บ่มีครับ
อ๋อมื้อนี้เข้ามาแบบสบายๆฝนสิตกต้องฟ้าวเว้าเนาะแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ ต้องฟ้าว่าครับคืมฟ้าคืมมาแล้วครับ
เดี๋ยว แมนค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิงรถคู่ใจ รถขายดีรถฮิตฮอตเลยนะคะมื้อนี้พี่พี่สิขายคันใด
แมนครับ ครับผม ผมจะขาย XL ครับผม
อ่ะโอเคคันสันจีกันสิขายคันสีแดงนะคะ เอ็กซ์ แอล Passport นะคะไปเดี๋ยวไปเบิงรถเลยไปไกลๆรถกันเลยค่ะ
ครับผม ป้าปาครับ
ค่ะ ของจีนนะคะ XL Passport ด้วยค่ะ มาเบิงไกลๆด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท พี่วิทย์ล่ะ
ของผมราคาอยู่หกแสนสามหมื่นสองพันบาทครับ
ราคาก็แตกต่างกันนิดนึง แต่ว่าเฮาก็อยากหูว่าของเฮามันอีหยังแตกต่างกันบ้างเนาะ
แมนครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งนะคะว่าแตกต่างอีหยังกันแน่นะคะ ของจีนข้างในภายในมีหน้าจอ แปด นิ้วเด้ของพี่วิทย์นี่บ่
บ่มีครับของผมหน้าจอ สามจุดห้า นิ้วครับ
ของจีนนี่คือรองรับนะคะ ระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะคะรองรับเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็หน้าจอ แปด นิ้วเลยนะคะนำสมัยเด้ไว้เด้เนี่ย
ครับผม ของผมก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ
โอ้ย <laughs> ยังยังนะคะยังสามารถเชื่อมต่อได้นะคะ
แม่นครับ
ของจีนนี่นะคะ บันไดขานะคะรองรับน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะคะหนึ่งร้อยกิโลเลยนะคะ
ปาโต เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่เนาะครับเนาะ
ของตัวใหญ่ๆขึ้นได้เลยค่ะสะดวกสบายเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ก้าวขึ้นผู้เฒ่าผู้แก่ก้าวขึ้นนี่สะดวกสบายเลยเด้ค่ะ
โอ้ สุดยอดครับ ครับผม
มีบ่นั่นมีบ่นั่น
บ่มีครับของผมมันจะเป็นตัวเตี้ยครับผู้เฒ่าผู้แก่ก้าวขึ้นสบายครับ
โอ
เพราะว่าบ่ต้องใส่บันไดนะครับมันเตี้ยอยู่แล้วครับ
้ โอ้ค่ะ
ครับผม
ตรงล้อของจีนนี่ก็เห็นบ่เห็นเห็นล้อบ่ล้อสีดำเห็นบ่ล้อแม็กสีดำนะคะเท่
ปาด โอ้งามเนาะหล่อเพิ่น
ขี่ไปกะโก้กะสิ่งบ่ต้องตกต้องแต่งอีหยังบ่ต้องเสียเงินเพิ่มงามขนาด
ครับผม ครับ
ของพี่วิทย์ล่ะ
ของผมคือบ่มีคือเพิ่นเนาะบาดนี้เนาะ
เห็นจังไดโอ้ยเพิ่นเป็นหล่อกระทะด้วยค่ะหล่อเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะ
มันคือหล่อเดือมมาบมาบเนี่ยนี่เนาะบาดนี้ <laughs> ครับผมแต่
อันนี้ก็ดีไซน์สวยงามนะคะ ด้านหลังของจีนนะคะ ก็มีกันชนปีนขึ้นด้านหลังเด้พี่วิทย์มีบ่
ของผมบ่มีครับรุ่นนี้ครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเตี้ยอยู่แล้วครับขึ้นลงสบายครับ
โอ้รุ่นเพิ่นคุณลงสบาย รุ่นนี้ก็มีอุปกรณ์เสริมนะคะ
แม่นครับ
ซอยหลาย ๆ อย่างเลยนะคะตั้งแต่บันไดขางกันชนหลัง
ครับผม
นะคะภายในของเฮาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้มีช่องเก็บแว่นตามีเอ่อช่องว่างสัมภาระของพี่วิทย์มีบ่
ครับผม มีคือกันครับ
โอ้ก็จะมันมีคือกันเนาะบาทนี้เนาะแต่ว่าส่วนลดของจีนนี่
ครับผม ส่วนลดเท่าไหร่ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่สนใจอยากได้ XL Passport นี่ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าบ่ทันบอกพี่วิทย์ดอกเดี๋ยวสิคือกัน
ครับผม ผมกับบ่คันบอกคือกัน
มันสิคือกันแม่นบ่
มันสิคือกันครับ
สำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากได้รถ XL Passport นะคะจิตบอกเลยว่าบ่ต้องใส่เงินดาวน์เลยค่ะ
แม่นครับ
แน่ยังสิมาคือกันอีก
โอ้
บ่ต้องใส่เงินดาวเลยนะคะ แค่จ่ายค่าป้ายแดง สัญญาผ่านก็มารับรถไปเลยเด้อค่ะ
ครับผม ครับก็สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล นะครับก็ลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้คือกันครับมัดจำแค่ป้ายแดงนะครับมัดจำได้ขึ้นครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจอยากออกรถฟรีดาวน์นะครับ
โอ้ยังสีมาแคมเปญคือกันอีกเนาะบัดนี้บ่แม่นไปหลอกมาบ่หลอกคือกันบ่
แม่นครับ บ่ครับบ่ได้ดอกผู้ใด
เนาะส่วนรถหลายคือกันค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นเกษตรกรค่ะขายนะคะอยากได้รถไปใส่งานเพื่อการพาณิชย์นะคะ
ครับผม แม่นครับ
ก็โทรหาเฮาได้เลยนะคะสำหรับจีก็โทรที่เบอร์ศูนย์ แปด แปดนะคะ หนึ่ง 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 แปด แปด ศูนย์ ศูนย์
สำหรับผมกับศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้าครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ป้ายี่สิบสี่ชั่วโมงสิรับสายบ่นอ
ตื่นมารับเลยครับโทรล่องโทรบังเด้อ
โอ้ยเนาะดันของพี่วินนี่แต่งได้เพิ่มเพิ่มแต่งได้อีกแม่นบ่นี่
ตัวนี้สามารถลูกค้าสามารถแต่งเพิ่มเติมได้เลยครับสามารถเลือกใส่ล้อแม็ก ได้ตามใจชอบ
แต่งสิ่งได้เลยว่าสันทอ
แต่งสิ่งได้เลยครับขอบสิบแปดขอบเท่าใดก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
อ๋อค่ะสมมติว่าลูกค้าบ่อยากแต่งรถนะคะอยากได้รถที่มาตรฐานและดูดีมีสไตล์นะคะเท่คือจัง
แม่นครับ
เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ
ครับผม
ก็ต้องเป็นขั้นนี้เลยนะคะเขามีฟรีดาวน์ให้สำหรับผู้ลูกค้าเลยนะคะ
แม่นครับ ครับผม
ความสูงของรถนี่ก็สามารถลุยน้ำได้แปดสิบเซนเลยเด้อค่ะบ่ต้องไปย่านอีหยังทั้งสิ้นลุยได้เลยค่ะตัวนี้
บ่ต้องย่านน้ำท่วมนะครับเนาะ
บ่ต้องย่านน้ำท่วมลุยไปเลยค่ะ
โอ้สบายครับ
คักแห้งคันนี้
ครับ
สีก็แดงแรงฤทธิ์เด้อค่ะมันนี่เด้อนะคะสนใจรถฟอร์ดก็อย่าลืมโทรหาเรานะคะเลือกฟอร์ดเลือกพิจิตรเพชรมันบอกค่ะพี่วิทย์
สุดยอดดี ครับผม แม่นครับเลือกฟอร์ดเลือกพิจิตรเพชรนะครับให้พิจิตรเพชรดูแลครับผม
แล้วก็เลือกใส่บริการเฮาน้ำนอ
แม่นครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ